สวัสดีครับผม ผมนายนิวอีซูซุระนองครับ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากัน เท่าไหร่ครับ เนื่องจาก อัพแต่คลิป ที่เป็นรถครับ อ่าเจอกันหน่อยครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพยายาม อัพคลิปตัวผมเองให้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้มี เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ยูโรสามครับ อ่า ดำรถสีเส้นกระบะ เอช เค ที ทำสีหัวสีม่วงครับ แล้วก็ อ่าแลบ เป็นแลบสีม่วง อ่า ข้างบนเป็นสีขาว ด้านล่างเป็นสีม่วงคาดครับ ซึ่ง เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะทำสัญญาแล้วก็รถ ก็น่าจะเสร็จประมาณต้นเดือนหน้าครับ เดี๋ยวรถเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะอัพให้ดูนะครับ โอเคครับ